วันนี้เวลา20นาฬิกา3นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณนะพระที่นั่งอมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชาวโรกาสให้พลเอกประยุจันท์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระบรมาพิไธยซึ่งมีที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและในส่วนภูมิภาคเพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงานสถานที่ศึกษาและเพื่อ เื่อเป็นประโยชน์ของทางราชการตลอดไปดังนี้ พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทุนละอองธลีพร,ระบาทรับราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่14ไร่1งาน72.70ตารางวาเขตด,ดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นสถานที่ทํางานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและโฉนดที่ดินเนื้อที่9ไร่3งาน92.3ตารางวาเขตด,ดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นสถานที่ทํางานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นายนัทพลทิพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทุนละอองุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่10ไร่2งาน65.70ตารางวาเขตดุสิตรกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิตและโฉนดที่ดินเนื้อที่6ไร่3งาน22ตารางวาเขตดุสิตรกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิตมัธยม พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเฝ้าทุนละอองทุลีประบาดรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่1059ไร่1 3 6 7งาน36.70ตารางวาตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานีและเนื้อที่493ไร่1งาน63ตารางวาตั้งอยู่ในจังหวัดชนบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการของกองทัพบ,บก พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนืที่185ไร่1งาน85.20ตารางวาอํเเออชะาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนข้าในเรศสวรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจโทวิวชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทุลละอองธุลีพระบาทรับราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่275ไร่3งาน57.2ตารางวาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนข่ายพระราม6พระราชนิเวศมฤคทายวันจังหวัดเพชรบุรีเพิ่มเติมจากที่ได้พระราชทานเมื่อปี2560 พลตรีประยุทธ์อุ่นอบผู้บัญชาการมณฑลทนหารบกที่15เฝ้าทูลละอองธุรีประบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่173ไร่40.80ตารางวาอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการของมณฑลทนหารบกที่15พระรามราชนิเวศวางบ้านปืนจังหวัดเพชรบุรีเพิ่มเติมจากที่ได้พระราชทานเมื่อปี2560 นพักกระพงทวิพัฒน์ผู้ว่าราชาการจังหวัดเพชรบุรีเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่25ไร่84ตารางวาบริเวณพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชาการของจังหวัดเพชรบุรี รองศาสต,ตราจารย์ชุติการศรีวิบูลร,รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฒสวนสุนันทาเฝ้าทุลละอองธุลีพระบาทรับราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่60ไร่1งาน80ตารางวาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฒสวนสุนันทา รองศาสตราจารย์สิโรจผลพันธินอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต้าทุลละอองธิพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่37ไร่นงานสิทธารางวาเขตดุสิตรกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เวลา20นาฬิกา45นาทีาพระราชทานพระบรมราชาวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์พิรมกมนรัตนกุลนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะเฝ้าทุลละอองธุลีพระบาททุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมา์แด่พระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัว เวลา20นาฬิกา52นาทีพระราชทานพระบรมราชาวโรกาลให้ศาสตราจารย์รรกิติคุณนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพนายุกสภามหาวิทยาลัยกลสินและคณะเฝ้าทุนละอ,อองตลีพระบาททุนกล้าทุนกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศัิ์สาขาวิทยาการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว